กราบทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดและพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดอีกแล้วพี่น้อง สั่งเด่น สั่งเด่น ทักทาย เอฟ ซี นะ สบายดีพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็บ่าวโตดสีพามาเบิ่ง พ่อกับอ้ายเพิ่นแล้วก็บ่าวโตดแล้วพี่น้อง เฮ็ดประตูเนาะทำประตูประตูเลื่อนพี่น้อง พ่อเพิ่นพี่น้อง อ่ะพ่อทักทาย เอฟ ซี นะ โอ้ หัวหน้าเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดประตูไปได้พ่อเฮ็ดประตูยู่ออกสองๆบ่นี่ ประตูเลื่อนบ่เจ้าคือตัดออกซะ เฮ็ดประตูพี่น้อง นั่งเล่นนะ ทำประตูเลื่อนนะพี่น้อง นั่งเล่น พอมันจอดเสื่อมนะพอดีแล้ว ตัวนั้นแล้วบ่จังสีได้เทเลยพี่น้องเพราะว่า ถ้าเทไปแล้วตัวนั้นยังบ่ได้แหละมันบ่ได้แล้วพี่น้อง ต้องหาตัวนั้นได้ก่อนตัวนั้นพอเพิ่น จังเทได้เนาะ เพราะว่าประตูตัวนี้มันขี้ลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิเสื่อมเฮ็ดใหม่
น่าจะสีเนาะ เห็นเป็นเงินอยู่
ไม่ซีเอาได้แม่ขายดีอยู่บ่มื้อเช้านี่
เออพอได้ขายขายอยู่เพิ่นกินได้หก
มาทักทักทายเอฟ ซี ได้แม่
หกสิบปลาย
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่แทนเพิ่นพี่น้องแม่เสี่ยวเพิ่นมา
แม่เสี่ยวเพิ่นมาลิ้นน้ำ
มาลิ้นมาซื้อเครื่องซอยพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาซื้อเครื่องซอย
เด้มาซื้อ น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยาซาหัวพี่น้อง
ซื้ออันยาซาหัวซื้อหยังนี่แหละซอย ซื้อซอย
เล่นละหัวอะไรหัวอยากอ่ะ
แม่ มาเด้อ มาพี่น้องเดี๋ยวสิซอยอ้ายเพิ่น
นี่โลก็ได้ จับกันมา ปูนว่าปูนปลาราคา มันราคาถึงเป็นชามที่หา โบแดงนะแห้งเลย เป็นหาแข็ง ที่กินมากนะ ของหายตัวมันขายบอก
มันมีขู่เล่นใส่ขู่เนาะ
เพราะมันมีแต่ ตักตักมันพวกเช่นเล็กเขี่ยเขี่ยเขี่ยกันเลย
เดี๋ยวเนาะไปนะ เดี๋ยวกัน
ผมมันของ ไปที่มันจะแตก
มาบอก รับพี่
ถูกไหม
เอาตักมาเปลี่ยนกันก็ตักลง
เรื่องใส่เล็กอีกคนแล้วไปสิบมาใช่ไหมที่ตรงนี้ เห็นบ่ มา เรื่องมาที่สมมีสุขของคุณ ที่ที่มันจะบอกนะครับ เอาเด้อ พูดมาแตกนี้ มันอันนั้นได้แต่ใด มันเห็ดให้แตกไว้มันบนของบนตีเด่น แต่เขาตักทรายเฉลยล่างนะ ทำไมไปตัวแม่
ไหล
นี่หนาเขารุ่นเนี้ย นอกเรานอกเบี้ย
มันจับระดับบ่
สั่งกินสั่งกินบ้างเลย
ฮะ
จะเลยรับไปได้
มันจับระดับมันบ่
น้ำเทียงฮะ มันไม่เอาแล้วข้อหนึ่งเพียกเอาตัวมันเสีย
เอาไหมเดี๋ยวยอให้
ครึ่งร่องเรียน ครึ่งร่อง ที่เขามันก็เข้าใจ
ไปบ่
นอกมันพูดได้
เออเออเดี๋ยวก่อน
ระวังนะ แล้วมันไม่กินมันก็ได้นะ มันชีวิตมันยังสุดยอด แต่แป้งผมวิ่งเสียว แบบนี้ผมวิ่งแบบ ให้กูงูเนาะ
เหยียบแล้วมันเบิ่งบ่เอ็งเบิ่งว่าคดแล้วค่ะ ค่ะ ลงไปเบิ่งทางนั้นตัวจะพูเอ็งลงมายังเห็นโลดค่ะ
กล้าพูดอย่างเทเต็มหมดแต่เต็ม ยังไง เทเท่าเดียว เทจะให้ใหม่เพราะ มันใหญ่ใช่ไหมมันใหญ่ผมจะตำดินไปเลยนะ
อ่ะพี่น้อง
ตำดิน ดินลงไปตาข้างล่อมันเรียบร้อยแล้ว
เกือบแล้วเลยเนาะ
มันลงไว้มันแค่นั้นบ่มีดินมันไง
วิชาการเฮาเนาะได้บ่ได้ก็เบิ่งนำเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
ทำไว้มันดินเข้าเลยก็
<laughs>
ไปเปลี่ยนของล่อ ที่เมี่ยงกินไว้
ไกลหน้าทางพี่น้อง ฝนก็คือสิตกอยู่เด้อพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลย
ตัดเอาเลยจะทำประตูเลย
ครึ้มมืดมื้อเลยมื้อนี้
มันทับ
ถือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ขับไปเดี๋ยวมันมันสูบมันอะไรมัน
ถือว่าแล้วเนาะ โค้งมันแล้วโค้งพี่น้อง เราทางเด่นตอนนั้นตอนแรกเจ้าก็แล้วหรือว่ามื้ออื่นบ่เนาะเบิ่ง
พังมาเพื่อนครับ
ฟังเบิ่งมื้ออื่นบ่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งกันนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิขอจบขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจเนาะ ให้ครอบครัวบ่าวโตดพี่น้อง พอเพิ่นเนาะสังเด่นไลน์ เอฟ ซี เป็นไง
อย่างนี้เด้อพี่น้อง
เอฟ ซี ว่าบ่ค่อยเห็นหน้าช่างเด่นพี่น้อง
โอ้ไปเทศเวียกเลยพออยู่เฮือนมาได้
เฮ็ดเวียกเนาะ
เฮ็ดก่อสร้างของเขานี่แหละ
เราก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเฮ็ดงานก่อสร้างแหละ
ก่อแก่ต้องเขาสาบเนาะ
พอได้กินแต่ละวันนั่นแหละเนาะ
คนเฮ็ดเวียกงานเนี่ยอยู่แต่
เลย เลยบ่ค่อยเห็นเพิ่นพี่น้อง
อืม เวียกไปเฮ็ดเวียกเขาไปมันซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้อง